ลงมาลุ่มเพ่ก็ได้ร้อยภู
พี่ภูให้ให้มันลงมาข้างล่างดิ ดึงดึงออกกันไหม เออเออเออ <laughs> ให้มันลงมา
เอ๊ะ ตัวเล็กกว่าตัวเล็ก
เออเออแบ่งกัน
กินเยอะๆนะ
โอ้กันนี้มันจะหบมาเด้อ
ถ้าสันอาบน้ำมานะอุ้มออกมาเล่นนะจังมันห้องนะ
กินไหม
เป็นลูกก็เล่นแม่นว่ะ
ไม่ ยะ ยะตัวนี้ไหม
<laughs> ตัวใหญ่มันกินเก่งใช่ไหม เอียงเอียงให้มันด้วยสิ เอียงเอียงให้มันด้วยอ้าเนี่ยนะย้อยหมดละลูก ฟังเอียงเตื้อเออเรามันดูดกัน
ตัวใหญ่แล้วลูกกิน มันลงมาลุ่มไหมกะ เอามันลงมาลุ่มไหมกะเพิ่มมัน
ภูเอาเอาขวด